สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ตาลายหมดสวนเคียงหมอกค่ะ วันนี้เราจะพามาอัปเดต ดูอินทผลัมนะคะ ว่าใหญ่แค่ไหนแล้วเนาะ อันนี้ที่ถ่ายอยู่นี่ อายุประมาณ3 เดือนค่ะ3 เดือนนี่3 เดือนกับ2-3 วันประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ใบฮีแดงนะคะ ลูกใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่า ไม่มีอะไรมาเทียบให้ดู ใหญ่เท่าประมาณเหรียญ โอ้ยเหรียญ10เกินละ แล้วใหญ่กว่าเหรียญ10แล้วค่ะเนี่ย ค่ะอันนี้3 เดือน กว่าๆส่วนอันนี้ ยังไม่3 เดือนค่ะ เนี่ยอันนี้ยังไม่ถึง3 เดือนดี นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบหีแดง อันนี้เป็นเพิ่งให้ลูกปีแรกนะคะ ปีแรกต้นแม่ก็ประมาณ3 ปี 3 ปี ได้เนาะ เพราะตอนที่เขาออกช่อตอนนั้นยังไม่3 ปีดี ค่ะ อันนี้จะเป็นอัมเอส นี่เป็นอัมเอสดาฮาน อันนี้ต้นแม่เนี่ยอายุเกือบ4 ปีแล้ว ให้ลูกเพิ่งให้ลูกปีแรกแต่ว่าเขามัวเลี้ยงหน่อ ต้นนี้หน่อเยอะ นี่เพิ่งจะแซะหน่อไปเมื่อวานเนี่ยค่ะ ตอนหน่อเพิ่งแซะไป ต้นนี้ให้4 หน่อ ก็เลยให้ลูกช้าหน่อย นี่ค่ะ นี่อเมดาหาลูกใหญ่มากอะ ต้นสาวนี่ลูกใหญ่เนาะ นี่บาฮี นี่บาฮีเหลืองนะคะ อันนี้อายุเท่าไหร่ละ อันนี้วันที่27เดือน2 27 กุมภา27 มีนา27 เมษา อันนี้ยังไม่3ถ้า27 พฤษภาคมจะ3 เดือนนะพ่อเนาะ นี่ยังไม่3เนี่ยลูกก็ใหญ่นะ ปีนี้นะถ้าความดกสู้ปีที่แล้วไม่ได้นะคะแต่ว่าลูกใหญ่ ใหญ่อะนี่ อันนี้ และอันนี้ล่ะ อันนี้วันที่31เดือน3อันนี้ยังอันนี้รุ่นน้อง อันนี้ถ้าเป็นอันนี้นับว่าจะเป็นรุ่น1อันนี้จะเป็นรุ่น2เนาะนู่นอันนู้นเป็นรุ่น3นู่น มา3รุ่นอีกแล้วปีนี้ อันนี้ก็บาฮีเหลืองค่ะ ส่วนมากที่สวนเนี้ยบาฮีจะเยอะนะคะบาฮีเหลือง แต่เราก็ปลูกหลายสายพันธุ์นะคะ จะมีบาฮีโคเนซี่ อเมดาฮานแล้วก็บาฮีแดง ค่ะ อันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้วันที่3เดือนอะไรพ่อ อันนี้ก็รุ่นน้อง ค่ะ ส่วนช่อนี้นี่จะรู้สึกจะ เกือบ3 เดือนแล้วค่ะมันจะ27 กุมภาใช่ไหม27 กุมภา27 มีนา27 เมษา อันนี้ยังไม่27 พฤษภา นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากปีนี้มัน ค่ะปีนี้บางส่วนก็ดกบางส่วนก็ไม่ดกนะคะแต่ไม่ดกก็ไม่ต้อง เสียดายนะนี่ถ้าไม่ดกอะนะ ลูกก็จะใหญ่ ใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยร่วง อย่างต้นนี้นะปีนี้ก็ น้อยกว่าปีที่แล้วมาประมาณ6 ช่อ แต่ลูกเขาก็จะใหญ่อ่ะเนี่ยค่ะใหญ่อันนี้นี่ยังไม่3 เดือนดีนะ นี่ยังอีก6 วันอ่ะถึงจะครบ3 เดือนส่วนอันนี้ก็ นี่ยังเลยอันนี้แค่2 เดือนกว่าๆนี่2 เดือนกว่าๆค่ะ นี่ส่วนอันนี้ก็เพิ่งยังไม่2 เดือนเลยอันนี้ผสมเอา เมษาละต้นเมษาเนี่ยค่ะ3 รุ่น นี่ค่ะ เพื่อนๆบางคนก็วิตกเนาะว่าทำไมปีนี้ มันไม่ค่อยดกมันจะเป็นบางส่วนนะคะบางส่วนก็ดกเท่าที่คุยกันอะบางส่วนก็ดกดก แต่ถ้าไม่ดกแล้วมันจะอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งก็คือเราก็เนี่ยแต่งปกติลูกก็ใหญ่ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ